โอ้โห ติดบล็อกนี่ก็ตาวิ่งออก ติดบล็อกนี่ก็ตาวิ่งออก โอ้โหนาทีบาปครับ โอ้ดีใจเกินเหตุครับขอบคุณสำหรับค่ากระเบื้องครับ พี่ภูเบศร โดนไปใจครับ ดีครับอารมณ์ร่วมครับอารมณ์ร่วม อารมณ์ร่วมในเกมครับ และกรรมการมาดูหมดเวลาการแข่งขันครับ โอ้โห ยิงจนขาดครับมาดามนก และเป็นการส่งให้ทางปิ้งย่างภูเขียวครับเข้ารอบ้
โอ ยขอบคุณครับขอบคุณมาก
รองชนะเลิศต่อไปครับโอ้โห
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากครับโอ้
นี่แหละครับความมันของช่อระกาครับครับ
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
ลูกสุดท้ายยิงชนคานครับ
โอ้ขอบคุณมาก ขอบคุณมาก ขอบคุณมาก
นะครับถือว่าทุกทีมทำเต็มที่แล้วครับ
โอ้
เป็นกำลังใจให้กับนักกีฬา
โอ้ขอบคุณมากครับ
ทีมเลย
โอ้
ก็
สุดยอดเลย
อยากจะ
ขอบคุณมาก